จริงๆอ่ะความอ้วนเนี่ยเมื่อก่อนนี้เป็นแค่สภาวะนะครับหรือว่ารูปร่างแต่ปัจจุบันเนี่ยอ้วนเนี่ยจัดเป็นโรคแล้วนะครับถ้าใครน้ำหนักเกินเนี่ยก็มีปัจจัยเสี่ยงหลายโรคเลยครับเช่นเบาหวานไขมันในเลือดความดันทุกอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยส่วนใหญ่จะตามมาจากอาการที่แบบเราอ้วนเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างร่างกายนะครับก็จะทำให้มีปัญหาด้วยครับเช่นปวดเข่าปวดหลังปวดข้อต่างๆเพราะว่าร่างกายเรานับรับน้ำหนักที่มันเยอะเกินไม่ไหวน้องใหม่ลองคิดสภาพที่น้องใหม่เอาข้าวสารประมาณห้าถุงหกถุงละถุงละห้าโลนะครับมาใส่เป้ไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็แบกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าน้ำหนักที่เกินนั่นเองนะครับร่างกายเราก็เสื่อมสภาพครับทั้งหลังเข่าข้อต่อต่างๆนะครับก็เริ่มมีปัญหานะครับบางคนอาจจะมีแบบเป็นพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเพราะว่าน้ำหนักเยอะก็มีนะ
อืม อืม <laughs> ค่ะ อืม จริงๆแล้วอะค่ะปัญหาพวกเนี้ยมันมีวิธีการแก้ที่ถูกต้องอยู่ใช่ไหมคะพี่หมอ
ถ้าเราป่วยจากน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับถ้าเราลดน้ำหนักได้อาการป่วยต่างๆก็จะดีขึ้นเพราะว่าเราป่วยจากน้ำหนักที่เกินทำให้ข้อต่อต่างๆรับแรงไม่ไหว
ค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันเราอะมันแทบจะไม่มีเวลาว่างแบบในเรื่องการออกกำลังกายเราพอจะมีแบบตัวช่วยที่มันถูกวิธีเป็นทางลัดที่ปลอดภัยมีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับ แต่ถ้าลดน้ำหนักถูกวิธีแล้วเราออกกำลังกายเราคุมอาหารทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้นเนี่ยไขมันหายไปเนี่ยรูปร่างเราจะดีขึ้นถ้าเป็นกลุ่มอาหารเสริมนะครับที่ใช้กันหลักๆอาจจะเป็นพวกตัวกาแฟนะครับมีพวกคาเฟอีนที่เร่งการเผาผลาญได้นะครับหรือว่าพวกชาเขียวอะไรพวกนี้นะครับหรือถ้าเป็นพวกสารที่ร่างกายเรามีอยู่แล้วก็จะเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แอลคาร์นิทีนอะไรพวกนี้ครับก็เป็นตัวกระตุ้นที่แบบทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นระดับหนึ่ง
อืม ก็การลดน้ำหนักแบบถูกวิธีเราก็ต้องมีตัวช่วยที่ถูกวิธียันฮี อัลติเมท แอลคานิทีน ที่จะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเขาก็จะค่อยๆปรับสมดุลร่างกายของเราให้ร่างกายของเรา boost เรื่องระบบเผาผลาญให้มันทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ไม่ได้มีผลเสียหรือว่าสารตกค้างอะไรกับร่างกายแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องโยโย่